ตั้งแล้วค่ะ
เอายับเข้ามาเด้อพบน้ำมนต์บ่ถึงเด้ออยู่ไกลบ่ถึงยับเข้ามายับเข้ามา จะได้พรมน้ำพุทธมนต์ พรมน้ำพรมน้ำมนต์แล้วก็จะได้เจิมกระเป๋าสตางค์ เออเจิมกระเป๋าสตางค์แล้วก็จะได้เอาเงินไปไว้แต่ใส่กระเป๋าไว้แต่ใส่เงินตัว แต่จักหน่อยนี่เงินมันสิลังมากแล้วเด้ <laughs> เอา ชะตันโตโพธิยามูเลสกยานางนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเก สีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหตโต จตุยิทังลัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานานาบันตเทปทักขิเน เอา เดี๋ยว รอ รอเอากระเป๋าเด้อ อย่าหายใจยังน้อยกัน สิเป็นลม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ มะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปจิตฉามิ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมะอาโอนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายวิรหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะ มานีมามะมามะมามามานีมามะมามะมามา มานีมามะมามะมามามานีมามะมามะมามา มานีมามะมามะมามามานีมามะมามะมามาเงินแสนเงินล้านลังเข้ากระเป๋าติดกองอยู่นี่เด้อ ไหลเข้าไหลเข้านี่กระเป๋ากองอยู่นี่ให้เงินเข้าเบิดทุกใบเลยมือนี้มือนี้ ไหลเข้าไหลเข้าเงินแสนเงินล้านลังเข้าไหลเข้าเฮ็ดบ่พอได้แก่ได้เฮ็ดบ่พอมีก็มีให้ถือเลขถือหวยมีเงินลังเข้าไหลเข้าแล้วค่อยนะโมพุทธายะ เอา ได้แล้วเข้าแล้วเงินเต็มกระเป๋าเด้อมือนี้เด้อเอา จบแล้วเอากระเป๋าของไผของมันไปบัด
ว่าได้ว่าได้ละจนว่ากระเป๋าตีมาหยากพุ่นล่ะ
กระเป๋าใหญ่ๆอุ่นใจกระเป๋าน้อยๆที่ได้แก้เสียหัวเอาเด้อ
แม่นความ
เออ เออให้แก้ส่งหัวก็สิหัวได้เนาะ หัวเอาเงินวันนี้ กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อสิไปใส่มาใส่หรือสิฟังเลขก่อนก็ได้เออเออ เอา เองเด้อ มีแต่สิ่งดีๆลังเข้าไหลเข้าเด้อ
ไปไปให้เพิ่นเคาะ
เอาเงินได้ เงินลังเข้าไหลเข้าเด้อ อย่าเก็บอย่าไข่อย่ามีโรคอย่ามีภัยสิ่งใดบ่ดีมันหลุดออกหายไปให้เบิดมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นเกิดขึ้นสาธุสาธุ
พูดเลยกระเป๋าได้หลายแล้วก็มาถวาย
มาแล้วมาแล้ว อ้าวมาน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  ลังเข้าไหลเข้า เอา สิ่งดีๆเด้อเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นสา สาธุสาธุ
พ่อ ชายเอามาถวายนะ
โอ้สาธุสาธุ
ชายเอามาให้พ่อ
อืม
ชายนี่แหละน้องชายนี่แหละเออใจดี
ว่า โอ้ เออเออสาธุสาธุโอ้มีไฟสาย
ไม่ได้
ไฟฉายส่อง
ไฟสายสองกลางคืน
ใจ
ลายตา
อืม
ไฟฉายลายตา
อยู่ในป่าอยู่ในป่าซื้อมาให้พ่อไม่ได้เรา
เออเออ ดีเลยดีเลยเออจะได้ส่อง
เขาบอกอ่ะถ้าคุณหนูไปให้ปู่
เออ
เราเราเราจะรบกวนเพิ่นหลายเพิ่นเมื่อย
แล้วพ่อนะพ่อนะ
เพิ่นเมื่อย
ก็ก็อีกหน่อย
เกศพญานาคว่าท่านได้มี
เอาเลยเคาะแล้วเคาะแล้ว
เออว่าท่านมีเดี๋ยว มันมันมีอยู่นี่สิบอันเอาไว้ให้ ให้ เอฟ ซี ก่อนเพราะว่า เออเพราะว่าเพราะว่าเขาส่งเงินมาแล้วจะได้โอนให้เขา
ครับสาธุ
นี่เดียว ตรวจยัดอยู่นี่ นี่
ขอขอชมนะครับอาจารย์
เออเขามาให้สิบอันสิบสิบเจ็ดนี่แหละนี่
ครับผม ครับ
นี่จะได้ส่งให้เขาพรุ่งนี้
ครับสาธุ
เดี๋ยวก็
ตัวคนมาแล้วค่ะหลวงพ่อ
อืม เดี๋ยวจะไปหาขุดจะไปขุดดูอีกเผื่อก็ประทานให้อีก
ตัวตัวคนมาเองแล้วทีนี้
<laughs>
<laughs> ที่ให้ที่อยู่หลวงพ่อนะคะ
เออโอ้บ่
ตัวคนมาเองแล้ว
เออครับผมผมขอไกลๆนิดนึงครับผมครับโอ้ยงามครับครับ
เออนี่แหละนี่แหละ นี่แหละเป็นเกล็ด
ครับชมบารมีเกล็ด
เกล็ดพญานาค อืม
ขาวงามเนาะ
พญานาคครับ
ไอ้ที่ใหญ่ๆสวยกว่านี้ก็มีแต่ที่นี่มัน
ครับ
ของเขาเขาเอาของเขาไว้เอออันนี้อันนี้ก็ให้มาจะได้ส่งให้
ครับผมสาธุครับผม ครับ
อันที่ให้ที่อยู่หลวงพ่อมานั่นแหละ
อืม ว่า ว่า
พี่สาวของมืออีทไง
เออเออเออ
ที่ให้ที่อยู่หลวงพ่อมาแล้ว แต่แต่วันนี้ตัวคนมาเองเลย
<laughs>
อาจารย์คิดว่าจะได้ไปทำพิธีไปขุดอีกบ่ครับผม หาอีกบ่
เพิ่นมาเข้าฝันแล้วว่าสิให้อีกอยู่ว่าซั่น
โอสาธุครับผม
เพิ่นเออเพิ่นว่าสิให้อีกอยู่ก็เลย
อ่าฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องครับผมบัดเทื่อมีโอกาสได้ไป ชมบารมีหรือว่าไปชมอาจารย์
เพิ่นมาเข้าฝันว่าสิให้อีกอยู่ดอกรอจักหน่อยก่อนว่าซั่นยังบ่ทันรู้
อยู่อยู่ในในดินครับผมปัตตภีพุ่นละใต้ปัตตภีพุ่นละ
ที่
เพิ่นเพิ่นสิสร้างอันวัดช่วยหลวง
ครับ
อืมอืมขึ้นมา
พ่อค่ะ
อัน
เอง
ช่วงช่วงที่หนูบ่สบายน่ะ
ครับ
หนูฝันเห็นพญานาคน่ะเอาน้ำมนต์มาให้หนูกิน
อืม
โอ้ย
อืม
กับปู่กับปู่ตาผาขาว
สาธุ ครับ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
วันนี้หนูก็เลยเศร้า
อันนี้ก็
ป่วยเป็นหยังครับผม
หนูหนูอยู่ดีๆหนูก็บ่สบายแหม
ครับ
จ้า
อยู่อยู่บ้านไหนล่ะแม่
<laughs>
เจ้าอยู่ไส
หนูหนูอยู่บ้านไทรงามแต่ว่าหนูบ่อยากออก
อ๋อแบบว่ากินกินน้ำมนต์ปู่อยู่ในนิมิตหรืออีหลี
ค่ะอยู่ในนี้
ในนิมิต
จ้ะ
ฝันว่ากินอยู่ในนิมิตหายเลย
จ้ะ
โอ้ยสาธุสาธุเป็นบุญ
หนูก็เลยมีชีวิตมาฮอดมื้อนี้ล่ะบัดนี้หนูก็เลย
อืม
ยาย
เทิงท้าวเวสสุวรรณเทิง
ครับ ครับ
ปู่พญานาค
อาที่น้ำมนต์อยู่ในความฝันนี่น้ำมนต์ของปู่ใดครับ ปู่ศรีสุโธบ่
อัน มีมีปู่ศรีสุทโธล่ะหนูว่า
ครับผม
แล้วก็แล้วก็จะเป็นอันปู่ตาผาขาว
พระอาจารย์
ตู่ปู่
มี
ล่าง
ศรีสุโธ
มีมี
พักว่าสิให้
แล้วก็ปู่ตาปะขาว
มีสักใหม่พร้อมหนู
เรียน
ครับมีไม้กันเท่า
หนูเลยหนูก็เลยคิดว่า
ฮะ
ย่ำใดว่าซั่น
เป็นนั่นปู่ชีวกกมลแพทย์
ปู่ชีวกก็มี
ค่ะหนูคิดว่า
ปู่ชีวกโกมารพัฒน์โอ้
กินข้าวแล้วเนาะ
ค่ะ
สาธุเป็นบุญ
กินข้าวแล้วเนาะ
ค่ะ
เจ้าเนาะครับผมครับเอ้า
ค่ะ หนูก็เลยอยากเห็นมาเก็ตเพิ่น
ดีใจหลายในบุญของเจ้าครับผมครับ
ค่ะ
ให้ที่อยู่พระอาจารย์
โอ้นี่บ่
ไปแล้วค่ะ
เออ
อันตัวคนมาเองค่ะ
เอาแม่
อันมือหนูไปกราบ
เออ
เนี่ยค่ะ
อยู่อันพัทยานั่น
ไลน์บอก
ครับ
หนูก็ฝันว่าหนูอ่ะ
ที่ว่าพระอาจารย์ว่าให้
ลงไปลงไปกราบปู่อยู่ในเมืองบาดาล
ถืออยู่
เออเออ
พระอาจารย์
ครับ
เออ
อ่าน
แล้วบัดนี้ผาผนังสิ
พักหนึ่งเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นติ่งอยู่คือน้ำเป็นหยกเลย
ปัตตานีตัวคนมาเอง
แล้วหนูกราบแล้วหนูก็ขึ้นมา
สาธุ
บัดนี้ หนูไปกราบอีกเทื่อนึงหนูก็ฝันว่าหนูลงไปเป็นถ้ำ
อืม
ครับ
มาแล้วค่ะเอฟ
ถ้ำแล้วมีนางสองนาง
ซี มาแล้ว
มีแท่นสีแดงสิล่ะ
มาตามสัญญา
อันแต่หนูบ่นางนางสองนางอยู่สองข้างก็เลยว่าเพิ่นมาแล้วไปสมบัติมาให้เพิ่นแล่นเข้าถ้ำคนละทางแล้วก็มิดจัด
มาตามสัญญาค่ะ
ครับผม
หนูก็ขึ้นมา
ครับเดี๋ยวเมืองลักษณะคือสิอยากได้เกล็ดพญานาคหลาย
เออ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  เออมามา
ไทเราไปขุดบ่
<laughs> บ่เพิ่นสิให้หนูเอง
เออครับผมครับ
พระพระอาจารย์ให้จักอัน
<laughs> เพิ่นหนูหนูสิมีบารมีไปเองฮอดเวลา
เอาสาธุครับ
บ่บ่ให้ลูก
ค่ะ
ผมครับ
ลูกนำบ่
เอาปูเอาปูไปก่อน ย่าเอาไว้ทีหลังเอาปูไปก่อน
คะ อ๋อเอาปู่ไปก่อน
อืม
หนูอยากได้ฝ้ายไปผูกแขนให้ลูกชายนะ
ค่ะ
เอา
ได้บ่ค่ะ
อัน อาจารย์ว่าอยากให้ทำปีเบิ่งวันให้ว่าสิยกเฮียนปีอันใดดีวันใดดี
อัน
วันไหนดี
วันใดดีเดือน
มือเขามีเงินเดี๋ยวนี้
สิป้อนให้อยู่
มือมีเงิน
เออ
สิป้อนให้อยู่เงินก็ได้
บ่คือมือใดเขามีเงินนั่นล่ะมือดี
ว่าสิว่าสิยกเดือนนี้สิไปบ่
ก็ขอไปหกแสนจักสามอันเนี่ย
วันใด พวกเขาว่า
หนึ่งสองสาม
ค่ะหนูเอาเส้นเดียวเท่า
สี่สี่ที่ไปผูกให้อันแม่บ้านยุบบ้านกับลูกสาวลูกชาย
โอ้ เออเออ
ลูกสาวลูกปู ลูกประเทศไทยครับผมเมียกับลูก
เดี๋ยวใจเย็นเด้อเบิ่งก่อน ใจเย็นๆเออมือมือหลังจังมาก็ได้อังคาร
มือรุ่นเนาะ มือนี้มันยาก
อังคารหน้าจังมาอังคารหลังอังคารที่ฮอดที่มาก็ได้ หรือมีหรือมีเบอร์มีหยังอาจารย์โทรมาถามก็ได้ เด้อ
จ้ะ บ่มีแล้วเบอร์
มือ มือใดก็ได้มาโลด
นำแม่ยายหลอดมีบ่
บ้านอยู่ไสใหญ่บ้านอยู่ไส
เอาบ้านน้ำเดียวแม่ยายหลอดนี่
โอ้ยมามือใดก็ได้
เออมามือนี้มาแม่มือนี้มามามือบ่ยากมา
แม่ยาย
มืออื่นจังมา
มือนี้มา
เบอร์นำแม่ยายหลอดมีบ่บุนี่
นี่
โอ้ยบ่มีจังได
มาโลดมันไม่รออะไรดอกมืออื่นมันต่างมาเรียนพี่
ปู่ยกขออีกอันหนึ่งได้ไหมคะโอ้ยอันหลับมาแล้วเป็นยาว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 เลยค่ะ
เออต่างมาเรียนพี่ มาเรียนมาดูคนงาม
ว้าย
เอาเป็นเลยค่ะ เป็นเลยค่ะ อันมานั่งอธิษฐานเมื่อกี้นี้โอ้ยเป็นส านว่านว่านบ้านเลยค่ะ เป็นอัน
เก็บให้ดีเด้อ
เป็นค่ะค่ะ
ต่อไปเจ็ดละล้านก็ไม่มี
โอ้โห
มันเฮ็ดเองบ่ได้เนี่ยมันทำเองไม่ได้
หาใส่เนาะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถูกอีกจะมาให้
อืมอืม
หลวงปู่อีกตลอด
ตรวจได้ครับ
เอาพับใส่กันนี้คือปู่คือย่า
ถูกตอนไหนก็จะมาตอนนั้น ค่ะค่ะค่ะ
หนูขอเส้นหนึ่งเด้อค่ะ
ค่ะลูก
เขาเขาไปเอาเลยครับผมเขาเขาไปขอใกล้ๆครับ
ลูกลูกมาบ่ได้
อืม
ขอไฟ ลูกเป็นนักเรียนมาบ่ได้อยู่พัทยา
พ่อมีเอาจักอัน
อันเดียวค่ะของหนู
เอาไม่เอาเอา
ปูยังเป็นซ้ำๆอยู่ตลอดเลยค่ะ
อืม
เป็นเป็นเหมือนอ่าอ่าแสงฉับพลันรังสี
อุ้ยตกใจ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละยัง
บุญหลายสายญาเราได้แต่ผมอยู่นี่ยังบ่ได้ไป
อยู่ใกล้ๆบ่เป็นหยังดอก
ครับผม เอ่อพี่ต้อยขอชมบารมีเกล็ดพญานาคครับผม
มีของดีมีแล้วอย่าทิ้ง
พ่อเอาหกคนนะพ่อลูกชายหกคน
โอ้ หกคนบ่
ลูกชายหกคนจ้ะ
ครับผมครับ
ขอพ่อให้ผูกแขนให้เขา
พี่น้องครับ สาธุเกล็ดพญานาคครับผม
หลานอีกคน นะพ่อน้อยกับหลานนะหกคน
ครับสวยงามครับผม
เจ็ดอีก
หลานสองตัว
สาธุสาธุ
เอาหลายไปรบกวนหลวงพ่อหลาย
สาธุครับผมครับแมนครับผม
ไม่เป็นไรยาย
เกล็ดพญานาคแท้ๆครับผมของแท้
เขาจะใส่ไหม เด็ก คนใหม่ได้ยายคนใหม่
พ่อขันพ่อ
เออมาจากหันพี่มาเบิ่งน้ำเสียมื้ออื่นน่ะมาจากหันพี่มาเล่นน้ำกันนี่มื้ออื่นน่ะ
พ่อขันก็จะขอพรจากพ่อให้หลานหายโรคหายภัยมันกำลังลดล่มลูกคนเต้นรำ
สาธุสาธุ
ปู่ย่าขอปู่ย่ากับปู่
สาธุครับผมอนุโมทามิ
มีพารถล่มลูกลูกคนเต้นรำ อืมยังเจ็บเยอะอยู่
ยายปู่เมื่อ
นะ
ครับผมท่านผู้ชมครับ ทางแอดบุญผลา พาโชคบุญกุศลพารวยก็จะขอลงคลิป ในไว้ ที่ วัดเวสสุวรรณครับผมเป็นสำนักสงฆ์อยู่ครับผมเนาะครับผมยังบ่ทันได้เป็นวัดหรอกครับผม เอ่อ อยากเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับผม สำหรับองค์ องค์ปู่เนาะท้าวเวสสุวรรณที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับผม ครับทางพระอาจารย์ครับ จะสร้างสี่องค์สี่ทิศครับผมหันหลังใส่กันประมาณนี้ที่ฐานกว้างๆใหญ่ๆนั่นแหละ ครับผมขอให้ทุกท่านมีบุญญาบารมีได้มาสร้างมาแปลงกับพระอาจารย์ที่มีจิตใจตั้งมั่นที่มีจิตใจอันสูงส่งแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็มีทางทิพย์แล้วก็เพิ่นเป็นผู้ ถือว่าเป็นผู้มีมนต์ขลังเนาะครับผม ครับมีคาถาอาคมประมาณนี้ครับผมสามารถซอยลูกหลานพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่มาเข้าพิธี ครับผมให้หายจากโรคจากภัยหรือว่า ครับเรียก ให้มีโชคมีทรัพย์บุญญาบารมีครับผมขอให้ทุกท่านทาง เอฟ ซี หรือว่า ท่านผู้ชมทุกท่านมีบุญ ญาติการได้มาสร้างมาแปลงกับพระอาจารย์เด้อครับผมครับ ที่ สำนักสงฆ์ครับผมท้าวเวสสุวรรณห่างจากหน้าโรงพยาบาลกุมภวาปีอุดรนี่ประมาณเก้ากิโลครับผม ครับตั้ง จี พี เอส มาบ้านหนองแดงครับผมก่อนจะถึงบ้านหนองแดงประมาณสองกิโลเมตรครับผม ก็เลี้ยวเข้ามาก็จะถึงเลยสำนักสงฆ์แห่งนี้ครับผมครับกุมภวาปีจังหวัดอุดรสวัสดีครับทุกท่าน